เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แนว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ เปลือกปลือตานิดนิด ระดับขนตาชนกันนะนิดนิด อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ มันเราเปลือกตานิดนิดพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรา ตั้งแต่ ศีรษะลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือ ลำตัวของเราขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ปรับท่านั่งของเราให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม จะเป็นเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งดังกล่าว ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ใจของเราจะได้ใสๆ จะได้มาอยู่กับเนื้อกับตัวของเรานะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ จำง่ายๆว่า อยู่ในบริเวณกลางท้อง เป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียว เพราะนอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นแล้วนะ ยังเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายใน เส้นทางของพระอริยเจ้า พระเจ้าทุกพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ท่านก็จะปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง และใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ นิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บรรลุมรรคผลนิพพาน หมดกิเลส อาสวะทั้งหลาย จิตท่านก็บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง มีแต่บรมสุขเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา พ้นจาก คุกที่คุมขัง ชีวิตในสังสารวัฏ ไปสู่อายตนะนิพพานได้ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เมื่อพระองค์ได้บรรลุแล้ว ก็ได้นำมาเทศนาสั่งสอนให้กับพระสาวก ผู้มีบุญบารมี ได้ปฏิบัติตามพระองค์ ที่เราได้เคยคุ้นเคย เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติแบบ ทางสายกลาง กลางทั้งภายนอกกลางทั้งภายใน คือภายนอกก็ไม่สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่ทรมานตนให้ลำบาก แต่ก็ไม่ให้สบายเกินควรประกอบตนโผพันด้วย กามสุขทั้งหลาย ให้ใจเป็นกลางกลาง จนกระทั่งใจปล่อยวางทุกสิ่งก็จะนิ่งอย่างเดียว เข้าถึงเส้นทางสายกลางภายใน คือใจจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วพระสาวกก็ หยุดนิ่งอย่างเดียวเช่นเดียวกับพระองค์ ที่ท่านได้เทศนาสั่งสอน ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอริยเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานนะอยู่ในตัวของทุกๆคน ต่างแต่ว่าจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้น พระองค์ก็ทรงสอนอย่างนี้ แก่พระสาวกและผู้มีบุญทั้งหลาย ก็ปฏิบัติกันไป ได้ผลแห่งการปฏิบัติตามกำลังแห่งบารมี ที่ได้สั่งสมมา ตั้งแต่เป็นกัลยาณชนคนดีที่โลกต้องการ เป็นฌานลาภีบุคคลบุคคลที่ เข้าถึงฌานสมาบัติ เป็นโคตรภูบุคคล บุคคลที่ เลยความเป็นปุถุชน แต่ยัง ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า อยู่ระหว่างกลึงทาง ครึ่งทาง กระทั่งเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามีกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เส้นทางสายกลางนี้ เป็นเส้นทางเอกสายเดียวเท่านั้น ที่พระองค์ทรงสอนและทำให้ผู้มีบุญได้บรรลุธรรมตามกำลังแห่ง บุญบารมีของแต่ละท่าน แต่เส้นทางสายเดียว เช่นสมมติเราจะไปเชียงใหม่ก็ ผ่านจังหวัดต่างๆเรื่อยๆกันไป บ้างบ้านก็อยู่จังหวัดนี้จังหวัดนู่น ลำปางลำพูนเชียงใหม่มั่งอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเส้นทางสายกลางภายในนี้จึงเป็นสิ่งที่ สำคัญมาก เกิดขึ้นมาชาติหนึ่งได้ยินอย่างนี้ ก็ถือว่ามีบุญมาก ได้ปฏิบัติตามนี้ ก็ถือว่ายิ่งมีบุญหนักเข้าไปอีก ปฏิบัติแล้วใจหยุดนิ่งได้ เห็นทางสายกลางจริงๆ ที่เริ่มต้นจากใจที่หยุดนิ่งแล้วตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน ดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ เห็นต้นทางแห่งทางสายกลาง หรือต้นทางแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพาน ที่เรียกว่าปฐมมรรค หนทางเบื้องต้นหรือต้นทาง พระนิพพาน หรือบางทีเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเบื้องต้นของการเห็นธรรมในธรรม จะเป็นดวงใส ที่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ใจที่เกลี้ยงเกลา ความ เห็นแจ้ง ความรู้แจ้ง ทั้งชัดทั้งใสทั้งสว่างทั้งสุขทั้งบริสุทธิ์ บังเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน เมื่อใจนิ่งต่อไปเรื่อยๆ ก็จะยิ่งเห็นธรรมในธรรมเข้าไปตามลำดับ เห็นดวงในดวงเข้าไปเรื่อยๆ เห็นดวงธรรมต่างๆ ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อเห็นธรรมไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า ที่อยู่ภายใน เช่นเดียวกับ พระบรมศาสดาของเราเนี่ย ที่ท่านได้เข้าถึงพระตถาคตเจ้าภายใน กายของพระองค์ท่าน และพระองค์ก็ยืนยันว่าธรรมกายโยอหังอิติปิ พระตถาคตเจ้าคือ พระธรรมกาย อยู่ในตัวของพระองค์ท่าน และก็ท่านสอนให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวของเรา ก็คือพระตถาคตเจ้าภายในตัวของเรา แต่ต้องเห็นธรรมก่อน ซึ่งเป็นดวงใสๆ ดังกล่าวแล้วนะนะจ๊ะ นิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ช้าก็จะถึงพระตถาคตเจ้าภายใน เห็นธรรมแล้วก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า ลักษณะก็ เป็นกายที่ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ ใส บริสุทธิ์ ประดุจรัตนะที่มีความใส หินที่มีค่าทั้งหลายเช่นเพชรเป็นต้น เกศดอกบัวตูม ที่ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียรหรือศีรษะที่เรียงรายด้วยเส้นพระศก หรือเส้นผมที่ขดเวียน ทักษิณาวัตรหมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ในอริยบทสมาธิ อยู่บน แผ่นชานใสๆ นั่นแหละคือพระตถาคตเจ้า ที่อยู่ภายใน เราเป็นชาวพุทธ ต้องรู้จักพระตถาคตเจ้า ว่านี่คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง สิ่งอื่นไม่ใช่ สิ่งที่จะพึ่งได้นั้น จะต้อง ดับทุกข์ได้ มีแต่สุขอย่างเดียว สุขที่ มั่นคง เป็นตัวตนของเราที่แท้จริง ที่ เป็นอิสระ จากสิ่งที่ครอบงำ เป็นตัวของตัวเองจริงๆเลย ถ้าภาษาธรรมะก็เรียกว่าเป็นนิจจังสุขขังอัตตา ของที่สุขล้วนๆ เป็นอิสรภาพเป็นตัวเอง ไม่ถูกกิเลสบังคับครอบงำเอาความไม่บริสุทธิ์หรือความทุกข์ในใจ เข้ามาใส่ได้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลง เวลาเรามีทุกข์ก็ไปพึ่งท่านได้ พอไปถึงตอนนั้นทุกข์ก็ดับไป เมื่อเรามีสุขก็สุขยิ่งขึ้นไปอีก อย่างนี้ถึงจะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกของเราได้ ถ้าไม่มีสภาพอย่างนี้ไม่มีสภาวะอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่ที่พึ่ง ที่ระลึก จะเป็นต้นหมากรากไม้ภูเขาโลกาอารามศักดิ์สิทธิ์ผู้วิเศษทั้งหลาย ถ้าไม่เป็นนิจจังสุขังอัตตาก็ไม่ใช่ที่พึ่ง ถ้ายังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ไม่ใช่เป็นที่พึ่ง กายทั้งก้อนเนี่ยประกอบด้วยธรรมล้วนๆถึงเรียกว่ากายธรรม หรือพระธรรมกาย นี่แหละจ้า เป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึก ที่ระลึกก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะนึกถึงให้ได้ตลอดเวลา ทั้งนั่งนอนยืนเดิน ในทุก กิจวัตรกิจกรรม ถ้าเราต้องการดับทุกข์ ก็ต้องนึกถึงอย่างนี้อย่างเดียว จึงจะเป็นที่พึ่งได้ ให้เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย ชาวพุทธต้องรู้จักอย่างนี้ ก็เรียกว่าสรณคม คมนะก็แปลว่าแล่นไป คือใจของเราเนี่ย แล่นมาสู่ ที่พึ่งที่ระลึกนี้ มาอยู่ที่ตรงนี้ที่เดียวเขาเรียกว่าสรณคม แล่นมาสู่ที่พึ่งที่ระลึก คือพระรัตนตรัยในตัวหรือพระธรรมกาย ที่ชัดใสแจ่มอยู่ในกลางกาย จะขยับเขยื้อนเคลื่อนคลายไปไหนก็จะเห็นชัดใสแจ่มทีเดียว นั่งก็เห็นยืนเห็นเดินเห็นนอนเห็น ก็จะเห็นท่านชัดใส แจ่มกระจ่าง อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา โอ้เข้าไปอยู่ใกล้ๆใกล้ชิด กับพระรัตนตรัยในตัว นี่สรณคมซึ่งมีสามอย่างเขาเรียกว่าไตรสรณคม คือมีพุทธรัตนะมีธรรมรัตนะและก็สังฆรัตนะ พระธรรมกายคือพุทธรัตนะ สิ่งที่ทรงรักษาไว้หรือคลังแห่งความรู้ ซึ่งอยู่ในกลางกายของพระธรรมกายเนี่ย เรียกว่าธรรมรัตนะ จะมีลักษณะเป็นดวงใสใส ใสเกินความใสใดๆในโลก สว่าง อยู่ในกลางกายท่านน่ะ นั่นแหละคือความรู้ ของพุทธรัตนะ และก็ทรงรักษาพุทธรัตนะเอาไว้ด้วย แต่ธรรมนั้นก็ยังมีสิ่งที่รักษาธรรมต่อมาอีกก็เรียกว่าสังฆรัตนะ ซึ่งอยู่ในกลางธรรมรัตนะกลางดวงธรรมใสๆจะก็จะมีพระธรรมกายที่ละเอียดเพิ่มขึ้น เรียกว่าสังฆรัตนะซ้อนกันอยู่ภายใน พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะแม้ชื่อจะเรียกแตกต่างกัน แต่ก็ไปด้วยกัน จะแยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนเพชรที่ มีทั้งความแข็ง มีทั้งความใส มีทั้งความสวยสีสันอะไรต่างๆ ทั้งเนื้อทั้งแววทั้งสี ไปด้วยกันอย่างนั้นแหละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สามอย่างก็ต้องไปด้วยกัน แต่ชื่อเรียกต่างกันเพราะมีคุณสมบัติต่างกัน ซ้อนกันอยู่ภายใน ชาวพุทธต้องรู้จักอย่างนี้ ต้องเข้าถึงอย่างนี้ จึงจะเรียกว่าเป็นชาวพุทธแท้ คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วจริงๆคือรู้เรื่องราวความเป็นจริงในชีวิตรู้ว่าอะไรเป็นที่พึ่ง อะไรคือสิ่งที่เป็นที่ระลึกที่แท้จริง หรือว่าควรจะนึกจะคิดเรื่องอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าผู้รู้ ตลอดจนกระทั่งรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ที่รู้ว่าอะไรเป็นธรรมอะไรเป็นอธรรม อย่างนี้เป็นต้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จะตื่นจากหลับ คือหลุดออกจากสิ่งที่เคยถูกกิเลสครอบงำ ธาตุที่ไม่บริสุทธิ์นั่น บังคับให้หมุน วนอยู่ชีวิตที่มีมายา ของไม่จริงไม่จังอะไรต่างๆเหล่านั้น ซึ่งมีแต่ความทุกข์ล้วนๆมันหลุดมาได้ก็เรียกว่าเป็นผู้ตื่น เหมือนตื่นจากหลับ ตื่นจากความฝันตื่นจากโลกมายาแล้ว เมื่อตื่นอย่างนี้เข้าถึงอย่างนี้ ใจหลุดจากความทุกข์ก็เบิกบาน เหมือนดอกไม้ที่คลี่ขยายกลีบเบ่งบานออกไป เหมือนต้นไม้ที่มียอดอันแย้มแล้ว ใจก็จะใสใจก็จะกิ้งเกลี้ยง ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวรั้งอะไรเลย ใจจะใสๆไม่ติดเรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของ กิ้งเกลี้ยง อยู่ตามลำพังก็มีสุขได้ จะอยู่ในป่าในเขาในถ้ำ ใต้ต้นไม้ เรือนว่าง ป่าช้าป่าชัดก็สุขได้ด้วยตัวของตัวเอง นี่คือสิ่งอัศจรรย์ทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ให้ใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ ให้หาสรณะ ไตรสรณคมหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรานะจ๊ะ ก็ให้เอาใจหยุดนิ่งนุ่มอยู่ที่กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆ ใครคุ้นกับการนึกถึงดวงใสๆก็ให้นึกถึงดวงใสๆใครคุ้นกับการนึกองค์พระ ก็นึกองค์พระใสๆใครคุ้นกับการวางใจเฉยๆก็เอาใจหยุดนิ่งเฉยๆพร้อมกับประคองภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคับประคองใจให้หยุดนิ่งกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ